ขึ้นอีกรอบ ขึ้นแล้วขึ้นอีก อันนี้มาใช้อันเดิมแล้ว ไม่ได้ใช้ตัวใหม่ละ กลับมาใช้ตัวที่ไลฟ์ได้แต่ว่ามันชอบหลุด กลายเป็นว่าอันนี้เสถียรสุดเหรอวะเนี่ย เสถียรแต่ชอบหลุด สวัสดีครับคุณโม เอ๊ะของโมได้ไลฟ์บ้างไหมเนี่ย นี่ผมแก้ปัญหาอยู่ไม่ได้ไปดูอะไรเลย สวัสดีครับคุณเบส ออมบอยตัวน้อย <laughs> เหนื่อยนะเอาจริง เหนื่อยเรื่องอะไรครับ ที่ไลฟ์อะเหรอ ของมุตอนไลฟ์ถ้าไลฟ์ ตอนคุยแรกๆก็อาจจะเหนื่อย เดี๋ยวพอเราเล่น เล่นไปเรื่อยๆสักพักเดี๋ยวเราจะรู้จังหวะว่าเราจะคุยตอนไหนเงียบตอนไหนอะไรประมาณนั้นแหละ มีเพื่อนร่วมไลฟ์ดีกว่าเหรอ ก็ดีนะ บางคนก็ชอบเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ ของผมก็หาเกมที่มาเล่นกับเพื่อนได้ก็มีเยอะแยะ เดี๋ยวนี้เกมฟรีเยอะแยะ เล่นกับเพื่อน เฮฮาปาร์ตี้กัน ชิล ค้างอีกไหมไม่ค้างแล้วปะอันนี้มันใช้ตัวเดิมมาแต่ว่า อาจจะไลฟ์ไปสักพักแล้วมันก็จะหลุดนะ หลุดคือ ไม่ได้แหลกไม่ได้อะไรแต่หลุด ทิ้งหนูรู้ไหมหนูกรีดตั้งแต่เริ่มแมปผีอะ ไม่รู้อะก็ไปกรีดทำไมอะถ้ากลัวแล้วจะเล่นทำไมอะผมไม่เข้าใจ มันเรากลัวผีแล้วไปเล่นเกมผี ก็น่าจะอย่างที่เห็นนะเกมผีมันไม่มีอะไรเลยอะนอกจากกรีดกับตกใจ พอทำออกแบบมาเป็นงั้นอะ มันไม่ดุกดิก หรอ น่าจะเพราะผมไม่กระพริบตาป่ะ เพื่อนพูดว่าคิดซะว่าผีหลอกเอ้าถ้าผีหลอกเราก็ไม่ต้องกลัวป่ะ คนเราก็ต้องมีเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับคุณเฮิร์บ เปลี่ยนแปลง อ๋อ มีขนมไหมไม่มีครับ สวัสดีครับคุณคนสวยยินดีต้อนรับครับผมเหรอผมชื่อ Darick ครับ ไหนมีน้ำอะไรให้กินบ้างน้ำเหรอมีแต่กาแฟส้มมากินไหม มาเดี๋ยวเข้าเกมเลยแล้วกัน มีอะไรก็พูดคุยมาได้ครับ ใครเข้ามาก็นั่นแหละ คำ คนเต็มดิสเลย ใช่พอดีผมไม่เนี่ยอะไรไม่ได้เลยเข้าไปอยู่ในดิสเพื่อพูดคุยกันก่อนไงครับ ก็ มีอะไรก็เข้ามาในดิสได้ครับ จริงๆผมจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว ผมนั่งแก้ปัญหาอยู่ มัน มีปัญหาไลฟ์ตัวเนี้ย มันไลฟ์สักพักมันจะหยุด แต่ไลฟ์อีกอันนึงกลายเป็นว่า มีปัญหาเรื่องการ delay อะไรก็ไม่รู้ ขอบคุณสำหรับใจส้มครับ
Assembled.
มาอยู่ในเกมแล้ว
Completing your Ficsmas tasks will not result in a tangible reward, but you will be gifted the eventual knowledge that all this time could have been used to achieve true, meaningful contributions.
ไม่รู้ผม จัดหน้าจอใหม่แบบเนี้ยโอเคกันหรือเปล่า ยินดีต้อนรับพี่เขาชื่อ Darick เป็นแวมไพร์เดอร์ของงับหูเขาได้ โอ้คุณมูจะงับหูอีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรคนนี้มีแต่กาแฟเซ็งไม่มีน้ำอย่างอื่น ไม่กินน้ำอย่างอื่นน้ำเปล่าเหรอ กินน้ำเปล่าเหรอ เอ๊ะทำไมแชทไม่โชว์ แต่ถ้าอันเนี้ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่ได้รวมแชท รู้จักเขาแล้วแต่ไม่ค่อยมาดูในตุกตุก ไม่ค่อยมาดูชื่ออะไรอ่ะใครอ่ะรู้จักผมด้วยเหรอ แล้วปกติดูที่ไหนอ่ะ น้ำเปล่ากินแล้วอยากกินโกโก้อ๋อฮะ โกโก้เลยเหรอ บอกว่าหนูสวดมนต์ข้ามปีมาแล้วกินกาแฟซองสีเขียว ตีสี่หนูนอนไม่หลับซองสีเขียวเหรอ ไม่รู้ดิแค่กินบ่อยๆเดี๋ยวก็หลับผมเนี่ยผมนั่งกินอยู่เนี่ยเดี๋ยว อยากนอนตอนไหนก็นอน ทำไมชื่อผมเหลือ2ตัว ไม่รู้ดิ ชื่อมันตัวใหญ่ไปหรอ ไม่รู้จะแก้ยังไง เดี๋ยวลองเคลียร์ดิแชท ตอนนี้กินจนมันตื้อแล้ว ใช่ กินจนมันชินแล้ว หิว ของเอสหิว อ๋อ อันนี้ผมทำพลาสติกมาใหม่ เดี๋ยวนะ อันนี้ผมทำพลาสติกส่งไปที่นู่น โอ้ย ลืมเปลี่ยน แล้วก็ทำดาบ Star Wars มาใหม่ นี่ เป็นดาบเลเซอร์ damage มันจะแรงกว่าเดิม
Bled.
ทำไมตอนนี้มันหยุดทำงานอ่ะ
Live. And feel the warmth of purpose.
อ๋อ อันนี้เต็มหมอแร่ พลาสติก เดี๋ยวทำพลาสติกก่อน
Laugh. And feel the love for fix it.
พลาสติก200 ผมต้องทำโกดังเก็บ
Labor.
ขาดท่อ โอ้
And feel the joy of progress.
เอาพลาสติกไปส่งด้วยแล้วกัน
Be free of want. Be free of thoughts. Dying is an ineffective use of FICSIT resources. Don't do it again.
ให้ ถามอะไร อ๋อ นี่เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงกัน เอ้ยเดี๋ยว อันนี้ไปเก็บแขนหน้าแทะมากแขนขาวอ๋อแท้แขนเนื้อ อุ๊ยอันนี้เกิน ไปส่งทำคอมต่อ นี่โรงงานอะไรวะผมลืมแล้วลืมติดป้ายไว้ อ๋อโรงงานคอมโอเค นี่คืออะไรคอมพิวเตอร์ อะไรไม่พอบ้าง แผงวงจรแผงวงจรโอเค น่าจะขาดพลาสติก แล้วก็มีข้างบนนี้ยังไม่ได้เอาส่งแต่กันยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวไปเอาท่อก่อน เอ้าไม่ใช่ขึ้นรถ เดี๋ยวไปเอาพลาสติกไปทำท่อ มาครับเราลอยได้ อ้อ จะลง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  เอ้า โอเคพลาสติกมาละ แล้วพลาสติกเป็นหลอมไม่ได้นี่ทางไง อันนั้นน่าจะต้องหลอมแน่เลยเดี๋ยวนะ ถ้าให้เดา บรรจุภัณฑ์ปะ หรือเครื่องประกอบ อันนี้ไงแผ่นอลูมิเนียมกับทองแดงอลูมิเนียมกับทองแดง แผ่นนี้มีทองแดงปะ ทองแดง อยู่ไกลปะ ถ้างั้นต้องเอาอลูมิเนียมไป ทำหรือไม่ก็ต้องเอา ทองแดงมานี่ งั้นเดี๋ยวผมเอาอลูมิเนียมไปนู่นดีกว่าง่ายกว่า พลาสติก400ดีไหมที่จะตัดพี่ตัดน้องกับพี่ชายแท้ๆต้องดูเหตุผลครับว่าตัดเรื่องอะไรครับ มันเกิดเหตุร้ายแรงถึงขั้นต้องตัดไหม Darick ขอไทยตั้งหน่อยหิว คุณเอสหิวอะไรครับ เบรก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 มันไม่เบรก พี่หลีจะตัดเรื่องอะไรก่อน ที่อยากให้พ่อแม่กับแม่ตาย เอ้า แล้วทำไมอยู่จะมาอยากให้พ่อแม่ตายเป็นอะไร ถ้าอยากก็ต้องตัดพี่ตัดน้องไปเลย ถ้าทำตัวงั้นนะ อ๋อนี่ผมไม่ได้ทำที่เก็บนี่หว่า มีประตูขึ้นด้วย อันนี้เราทำเองก่อน เอ๊ะหรือใช้เครื่องมันจะไวกว่าวะ ผมก็เลยตีพี่ไปหนับหนึ่ง <laughs> อยู่ไปจะให้พ่อแม่ตายได้ไงไม่ดีไม่ดี